เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาทุกท่าน โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ขอนำเสนอเกี่ยวกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรี เขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 327 คน จำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษา 28 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุธาสินี เมืองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปทิตตา นาตโนด ในลำดับต่อไป ขอรายงานผลการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา เป็นผลงานย้อนหลังไม่เกิน 3 ปี ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานต่อเนื่อง 3 ปี ปีการศึกษา 2564 ถึงปี 2566 ที่เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษาดังนี้ เนื่องจากโรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่มีหมู่บ้านจัดสรรห้องเช่า ชุมชนแออัด และโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมักมีประชากรจากต่างถิ่นมาใช้แรงงานที่นี่เป็นจำนวนมาก ทำให้สภาพครอบครัวของนักเรียนมีหลากหลายรูปแบบ เช่น ครอบครัวพ่อแม่แยกทาง ครอบครัวต่างจังหวัด ครอบครัวเด็กต่างด้าว สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ด และสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านปากเกร็ด ผู้ปกครองมีฐานะยากจนถึงปานกลาง ส่งผลให้มีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาทางสังคมได้แก่ ปัญหาความรุนแรง การทะเลาะวิวาท ติดเกม ไม่ตั้งใจเรียน ก้าวร้าว เกเร เป็นต้น ดังนั้นทางโรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา จึงร่วมกันวางรากฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาป้องกัน และแก้ไขปัญหาเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาได้เต็มศักยภาพ และตรงตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งมีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1.1 นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวัดบางพูดในมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมดูแลและช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง นโยบายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา คือ ดูแลช่วยเหลือคุ้มครอง ห่วงใย เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน โดยกำหนดเป้าหมายดังนี้ นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ได้รับการปกป้อง ให้มีความปลอดภัยอย่างรอบด้านด้วยรูปแบบที่ถูกต้องเหมาะสม และได้รับการพัฒนาส่งเสริมในทุกมิติ นอกจากนี้โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ได้กำหนดพันธกิจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ 1 รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน วิเคราะห์ปัญหาและนำสู่การแก้ไขเป็นระบบ 2 ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างคุณภาพ มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีสมรรถนะสำคัญ เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ นำไปสู่การเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3. พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4. จัดสถานศึกษาให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย 5. ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กร หน่วยงาน ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาและดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ได้กำหนดบุคลากรและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน เพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. คณะกรรมการอำนวยการหรือทีมนำ ประกอบด้วยผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการหัวหน้างานบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย และหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งจะให้คำปรึกษาและสนับสนุนด้านงบประมาณและปัจจัยต่างๆ ที่ใช้ในการดำเนินงานนิเทศติดตามผลงาน หรือร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ 2. คณะกรรมการประสานงานหรือทีมประสานประกอบด้วย ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้างาน 4 ฝ่าย ทีมงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานแนะแนว และหัวหน้างานฝ่ายอื่นๆ ช่วยประสานงานให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงานและช่วยเหลือแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับครูที่ปรึกษาทุกท่าน 3. คณะกรรมการปฏิบัติงานหรือทีมทำ ซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญมากที่สุด เพราะการดำเนินงานจะเกิดประสิทธิภาพที่ดีได้ จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของคณะครูประจำชั้นทุกท่านที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจด้วยความรักและเมตตานักเรียน ซึ่งครูประจำชั้นเป็นทั้งครูที่ปรึกษา จะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการสร้างศรัทธาเพื่อให้เกิดความไว้วางใจพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือและให้คำปรึกษากับนักเรียนทุกคน จะเห็นได้จากขั้นตอนการทำงานคือ 3.1 การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งในการทำงานครู1คน จะมีนักเรียนที่อยู่ในความดูแลประมาณ 20-25 คน ทำให้มีการดูแลได้อย่างทั่วถึง โดยที่ครูที่ปรึกษาจะรู้จักนักเรียนจากการสัมภาษณ์ ในคาบกิจกรรมโฮมรูม ชั่วโมงแนะแนว หรือเวลาพักตามความเหมาะสม 3.2 การคัดกรองนักเรียน โดยจะนำข้อมูลจากแบบประเมิน SDQ จากการที่นักเรียนประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมินนักเรียน ครูประเมินนักเรียน มาร่วมการวิเคราะห์ ประกอบการสังเกต การสัมภาษณ์นักเรียน การสอบถามเพื่อนในกลุ่มและการไปเยี่ยมบ้านนักเรียน 1.2 แนวทางหรือรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา ที่สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนและพัฒนานักเรียน โดยใช้การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยรูปแบบ WSNE Model ดังนี้ W Well Managed Leader ผู้นำที่มีการบริหารจัดการที่ดีด้วยระบบวงจร Deming PDCA S Safety School ความปลอดภัยในสถานศึกษา N Network การสร้างและประสานร่วมความร่วมมือ E Effectiveness ผลลัพธ์หรือผลสำเร็จที่เกิดขึ้น 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน และพร้อมนำไปใช้ โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ครูประจำชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านทุกคน ทุกชั้นครบ 100% และมีการสรุปผลรายงานที่ชัดเจน มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการคัดกรองย้อนหลัง 3 ปี มีการสรุปข้อมูลจากการคัดกรอง SDQ นักเรียน ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 พบว่ากลุ่มปกติมีร้อยละค่าเฉลี่ยของทั้ง 3 ปีการศึกษาคือ 88.4 กลุ่มเสี่ยงร้อยละ 10 กลุ่มมีปัญหาร้อยละ 1.46 ซึ่งกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ได้รับการป้องกันแก้ไขนักเรียนครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 นอกจากนี้มีสารสนเทศ ผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแลดังนี้ นักเรียนกลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ทุกคนได้รับการพัฒนาด้วยหลักธรรม โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม สบถโรงเรียนสุจริต โรงเรียนสีขาว กิจกรรมหน้าเสาธงฝึกสติและสมาธิเป็นฐานในการเรียนรู้ทุกเช้าก่อนเข้าห้องเรียน มีสื่อนวัตกรรมการอ่านเขียนแบบฝึกเสริมทักษะ หนังสือเล่มเล็ก สื่อการสอนการเป็นพลเมืองดี มาสอดแทรกในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามความเหมาะสม การส่งเสริมการเล่นกีฬาศิลปะ นาฏศิลป์ และพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ได้แก่ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ นอกจากนี้มีการประชาสัมพันธ์ ความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน โดยมีการเตือนภัยหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม ติดป้ายประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนผ่านไลน์ห้องเรียนหน้าเพจ Facebook เป็นต้น ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินการสอดคล้องอย่างเป็นระบบ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้นจะมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนักเรียน 3 ด้านใหญ่ ๆ ดังนี้ 1. ด้านความสามารถประกอบด้วย 1.1 ด้านการเรียน 1.2 ด้านความสามารถอื่นๆ 2. ด้านสุขภาพประกอบด้วย 2.1 ด้านร่างกาย 2.2 ด้านจิตใจพฤติกรรม 3. ด้านครอบครัว ประกอบด้วย 3.1 ด้านเศรษฐกิจ 3.2 ด้านการคุ้มครองนักเรียน โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่สำคัญ คือ 1. ข้อมูลทะเบียนนักเรียน 2 แบบประเมินพฤติกรรมเด็กหรือ SDQ 3. วิธีการและเครื่องมืออื่น ๆ เช่น ศึกษาเอกสารประจำตัวนักเรียน การสัมภาษณ์ผู้ปกครองและครอบครัวนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนมีการจัดกลุ่มนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มปกติ 2. กลุ่มเสี่ยง 3. กลุ่มมีปัญหา 4. กลุ่มพิเศษ มีแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการคัดกรองนักเรียน โดยมีการประชุมครู เพื่อการพิจารณาเกณฑ์การจัดกลุ่มนักเรียนร่วมกัน เพื่อให้มีมาตรฐานหรือแนวทางการคัดกรองนักเรียนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยใช้เครื่องมือคือ SDQ การออกเยี่ยมบ้าน การสัมภาษณ์ผู้ปกครอง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือต่อไป 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม 3.1 กลุ่มปกติ โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย จัดทำโครงการส่งเสริมการอ่าน การแก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียนกิจกรรมสร้างสรรค์หนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมประกวดคัดลายมือ อีกทั้ง ยังส่งเสริมพัฒนาโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนวัดบางพูดในทั้ง 8 กลุ่มสาระ และโครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการจัดกิจกรรมการตอบปัญหาภาษาอังกฤษทุกวันพุธหน้าเสาธง และการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาและแบบสตรีม มีการจัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ไปทัศนศึกษามหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ณ อิมแพค เมืองทองธานี 3.2 กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา โรงเรียนได้จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะเข้าสู่กระบวนการให้ความช่วยเหลือ โดยผ่านโครงการและกิจกรรมของกลุ่ม จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูประจำชั้น คอยติดตามและสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรม อารมณ์ สังคม สุขภาพร่างกาย และคุณภาพชีวิต 4. วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา ปัญหาด้านการเรียนแก้ปัญหาโดย กิจกรรมโฮมรูมในห้องเรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมซ่อมเสริม ด้านสุขภาพแก้ปัญหาโดยการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ดูแลให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในโรงเรียน โดยครูอนามัยโรงเรียน ด้านเศรษฐกิจ จัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเรียนดี ประพฤติดี ขาดทุนนะทรัพย์ ด้านสวัสดิภาพและความปลอดภัยโรงเรียนมีครูเวรประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีการจัดอาคารสถานที่ภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัย มีระบบรักษาความปลอดภัยโดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด และชุมชนให้ความช่วยเหลือในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ด้านพฤติกรรมการใช้สารเสพติด มีการอบรมให้ความรู้และสร้างความตระหนักถึงโทษ และภัยของสารเสพติดในโครงการครูแด มีการส่งเสริมให้เข้าร่วมกิจกรรมด้านกีฬา เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านการติดเกม มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับผลเสียจากการเล่นเกม 5. การส่งต่อ 5.1 ด้านสุขภาพอนามัย การเกิดอุบัติเหตุส่งต่อให้กับโรงพยาบาลชลประทาน หรือโรงพยาบาลปากเกร็ด 2 เพื่อเข้ารับการรักษาต่อไป ส่วนเด็กพิเศษจะขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง สร้างความเข้าใจในการพานักเรียนไปตรวจเช็คพัฒนาการวัด IQ กับแพทย์ด้านจิตวิทยาโรงพยาบาลชลประทาน 5.2 ด้านเศรษฐกิจโรงเรียนมีการช่วยเหลือมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยเฉลี่ยปีละประมาณ 95 ทุน ต่อปีการศึกษา 5.3 ด้านการศึกษาต่อของนักเรียน โดยนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการส่งต่อเข้าศึกษาต่อ ครบทุกคน คิดเป็น 100% 2.2 การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า สายไฟโครงสร้างและส่วนประกอบอาคารเดือนละ1ครั้ง หรือตามความจำเป็น มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวันคอยควบคุม กำกับ ติดตามดูแล การรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งวัน ตรวจสอบ ทดสอบเครื่องมือ เครื่องใช้เครื่องเล่นสนาม และอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมมือกันกำหนดมาตรการต่างๆ ในการระวังป้องกัน รับ ส่งนักเรียนตอนเช้าและเลิกเรียน มีการป้องกันมลภาวะจากสิ่งแวดล้อม การป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆ โดยมีเทศบาลนครปากเกร็ด มาทำการฉีดพ่นยาป้องกันลูกน้ำยุงลาย มาให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรค และยังมีหน่วยงานต่างๆ เช่น เทศบาลนครปากเกร็ด สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา 2.3 การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนชัดเจนตามองค์ประกอบ 5 ประการ คือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน และส่งต่อ 2.4 การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ โรงเรียนได้กำหนดแผนปฏิบัติการ โครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน ได้แก่ กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน อบรมคุณธรรม จริยธรรม สำหรับนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว และโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน คือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครอง องค์กรต่างๆ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น พัฒนาโรงเรียนและนักเรียนที่มีปัญหาทุกด้าน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ มีการจัดประชุมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนให้ความร่วมมือกับกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข โดยกองป้องกันการบาดเจ็บได้จัดทำโครงการ Survival Swimming Skills เพื่อเด็กไทยไม่จมน้ำ ได้รับการสนับสนุนจากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ด และสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด ในการร่วมมือเพื่อแก้ปัญหาช่วยเหลือนักเรียน และสนับสนุนบริจาคข้าวสารอาหารแห้งแก่นักเรียน ประสานความร่วมมือกับวัดบางพูดในกิจกรรมเข้าวัดทำบุญทุกวันพระ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนา และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน ติดตาม และประเมินผล การดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุน ให้ขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกิจกรรม นิเทศภายในโรงเรียน มีกิจกรรมนิเทศการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา เกิดผลสำเร็จคือนักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้าน จากขั้นตอนการดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตและรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ผลจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลจากการดำเนินงานดังนี้ 1. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี การแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชน 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชน 4. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 26 ระดับภาค 5. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน 6. ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 1 การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน 7. โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2566 ผ่านเกณฑ์ในระดับดี 8. โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรมนำการศึกษาระดับดีเยี่ยม 10. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดคลิปภาพยนตร์สั้น ครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 11 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 4 ประจำปี พุทธศักราช 2566 12 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 4 ประเภทอัลติเมททีมผสม 13 สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน 14 รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับภูมิภาคในหัวข้อ การบริหารจัดการขยะในโรงเรียนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย WPNE โมเดล ของโรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา โรงเรียนวัดบางพูดใน นนทวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือของโรงเรียนวัดบางพูดในในครั้งนี้ ในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ประเมินผลงานเชิงประจักษ์และได้ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไปในอนาคตค่ะ